แคปชั่นสะดุดตา แซนวิศาพัชโพสต์ภาพคู่หนุ่มกรรชัย ทีเด็ดอยู่ที่แคปชั่น ติดแฮชแท็กกันรัวๆเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างสนั่นสำหรับแซนวิศาพัชซึ่งเธอได้ออกมายืนยันเรื่องแตงโมตกท้ายเรือ พร้อมทั้งชี้แจงในเรื่องต่างๆที่สังคมสงสัย ซึ่งในวันนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แซนวิศาพัชได้มาเปิดใจอีกครั้งในรายการโหนกระแส และล่าสุดค่ะ แซนได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพคู่กับหนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการโหนกระแส พร้อมแคปชั่นที่ติดแฮชแท็กกันรัวๆว่า แฮชแท็กทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม เสพข่าวอย่างมีสตินะคะ ขอร้องคนบางกลุ่มที่ยังไม่หยุดชี้นำสังคมในทางที่ผิด แฮชแท็กโหนกระแส แซนวิศาพัช กระติกอิสริน ไฮโซปอ แตงโมนิดา ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าขอเป็นกำลังใจให้น้องแซนนะคะ คลิปเสียงอ่ะชัด เป็นกำลังใจให้อดทนกับเสียงนกเสียงกาที่ไม่รู้ความจริง แต่วิจารณ์ด้วยความคิดของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างสวยๆนะคะ ทุกคนทำอะไรรู้อยู่แก่ใจดีค่ะ เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ กำลังใจให้ครับพี่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนั่นแหละ แต่ตอนนี้มันเลยไปไกลแล้ว ทั้งบังแจ็ค ทั้งเต้ ทำให้คดีนี้เละมาก ไม่มีใครชี้นำใครได้นะคะ ทุกคนคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ได้ถึงเหตุและผล ขอให้ความจริงปรากฏค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ